ศีลนั่นเป็นประธานลงไว้ตั้งไว้ซึ่งกรรมอันเป็นกุศลและธรรมอันเป็นกุศลดังนี้แล้วศีลนั้นก็กำจัดเสียซึ่งสภาวะที่ไม่มีศีลถูกแล้วคนมีศีลไอ้ความไม่มีศีลมันก็ต้องหมดไปนะคะไม่ล่วงศีลนี่ ศีลนั้น ก็จะปราศจากโทษเห็นไหม จะประกอบด้วยคุณอาจารย์จึงกล่าวว่าชื่อว่าละสะ ลดของศีลลดของศีลละจะด้วยอัตถะว่าเป็นจิตและถึงพร้อม ลดกับจิตเนี่ยอันเดียวกันแล้วนะคะความหมายนะคะ จิตก็ได้จิตของศีลก็ได้หรือจะบางแห่งท่านจะใช้คำว่าลดแต่ว่าเราทำความเข้าใจเสียว่า ลดกับจิตเนี่ย อันเดียวกันเหมือนกันบางทีใช้ลดก็ได้บางทีใช้จิตก็ได้นะคะ นี่ลด ชื่อว่ารถนะด้วยอัตถะว่าเป็นจิตและถึงพร้อม เพราะเหตุการณ์ดังนั้นนักปราชญ์จึงรู้ว่าศีลนั้นมีการที่จะกำจัดเสียซึ่งภาวะทุศีล ภาวะทุศีลก็หมายถึงว่าล่วงศีล เป็นจิตและมีโทษ และมีโทษ ไม่มีเป็นจิตนะ คือว่าศีลนั้นไม่มีจิตผู้ที่ล่วงศีลผู้ที่ทุศีลน่ะนะคะผู้ที่ทุศีลนั่นน่ะ ก็ไม่มีกิจของศีลที่จะรักษานะ กันที่จะกำจัดเสียซึ่งภาวะแห่งทุศีลนี่เป็นกิจของศีลใช่ไหมคะ และมีโทษ ไม่มีเป็นกิจ ก็หมายถึงว่าไม่มีกิจที่จะทำลายความทุศีลน่ะแต่นั่นเองนะคะ ศีลนั้นมีสภาวะสะอาด ด้วยกายและวาจาและจิตเป็นผล ถึงจิตด้วยนะความจริงนะเขาบอกไว้ว่าศีลเนี่ยรักษากายกับวาจาจริง แต่ว่าใครเป็นคนรักษาฮะ ใครเป็นคนตั้งใจว่าจะรักษาศีลกายหรือวาจา มันก็ต้องใจ ใช่ไหมคะมันต้องใจอย่างนั้นแหละใจถ้าหากว่าเป็นผู้รักษากายรักษาวาจาเพราะฉะนั้นศีลน่ะจะอยู่ที่แต่กายกับวาจานะไม่ได้ใจนะมีทุกอย่างต้องอยู่ที่ใจทั้งนั้นกุศลอกุศล แต่ว่าใจ ที่มีศีลน่ะ มีหน้าที่แค่ไหนรักษากิเลสแค่ไหนห้ามปรามกิเลสแค่ไหนนี้นะคะ ฉะนั้นเองแต่ว่ามันก็ต้องถึงใจ ด้วยกายถ้าใจทุจริต ไอ้กายกับวาจามันจะสุจริตได้ยังไงมันก็ต้องทุจริตไปตามอำนาจของจิตใจ และการที่กลัวแต่บาป ละอายแต่บาปนักปราชญ์ทั้งหลาย กล่าวคำเรียกชื่อว่าอาสันนเหตุแห่งศีลนะ ความกลัวบาปความละอายบาปเนี่ย ชื่อว่าอาสันนเหตุเนี่ยชื่อว่าเป็นเหตุใกล้ของศีลถ้าคนที่มีความละอายต่อบาปหรือมีความกลัวต่อบาปแล้วนี่แหละไอ้ลักษณะที่กลัวบาปและละอายบาปเนี่ย เป็นเหตุใกล้ที่จะให้มีศีล เป็นเหตุใกล้ที่จะให้เกิดศีลนะคะ เนี่ยเป็นเหตุที่จะให้เกิดศีลและเป็นเหตุใกล้บอกไปอย่างนั้น ถ้าไม่มีความละอายต่อบาปหรือไม่มีกลัวบาปแล้วแล้วก็ศีลเนี่ยมีไม่ได้ ก็เมื่อเราไม่กลัวบาปแล้วเราจะไปเว้นทำไมล่ะฮะเราจะไปเว้นทำไมบาปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เราจะไปเว้นทำไม เพราะเรากลัวบาปใช่ไหม เราจึงเว้น ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์นะคะนี่เพราะเรากลัวบาปเพราะงั้นหรือละอายต่อบาปกลัวบาปเนี่ยภายนอกนะตัวภายนอกนะ ถ้าละอายต่อบาปแล้วละอายต่อบาปอกุศลของตัวเองที่จิตใจเกิดอกุศลขึ้นอย่างนี้ พอรู้สึกเราก็รู้เลยว่าเนี่ยจิตใจอย่างนี้เป็นอกุศลแล้วแต่เถอะเนี่ยจะเป็นเกิดขึ้นด้วยโลภหรือด้วยโกรธนะด้วยหลงก็ตาม แต่ว่าพอรู้สึกอย่างนี้แล้วก็เกิดความละอายขึ้นมาเกิดความละอายขึ้นมาว่าแหมนี่จิตใจนี่เป็นอกุศลได้ไหม ละอายต่อบาปมันคือละอายต่อตัวเองอกุศลที่เกิดขึ้นแก่ตัวเองใช่ไหม ละอาย บางทีก็ละอายคนอื่น เราจะทำไปอย่างเนี้ยนี่อย่างคนมาวัดเนี่ยใช่ไหม มาวัดแล้วแหม ยังฆ่าสัตว์อีกยังตบยุงอีก ยังพูดขี้ปดอีก อย่างเนี้ย ไม่กล้า เราไม่กล้าละ ไม่กล้าทำใช่ไหม บางทีน่ะ ถ้าไม่มีคนเห็นก็ทำ ใช่ไหมที่ไม่มีถ้าไม่มีคนเห็นก็ทำนะนี่พูดถึงละอายคนอื่นใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าละอายต่อบาปแล้วมันไม่ใช่ละอายคนอื่นละอายต่อบาปละอายต่ออกุศล จิตใจของตัวเองที่เกิดขึ้นแล้วมันแน่นอนมากอันนี้มันแน่นอนมากใช่ไหมเพราะงั้นถ้าหากว่าศีลนี้น่ะ เกิดขึ้นด้วยเหตุนี้แล้วก็ศีลนั้นก็แน่นอนมั่นคงมีอานิสงส์มากใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีความละอายนะที่จะละอายต่อคนอื่นไม่ใช่ละอายต่อบาปกลัวตกนรกอย่างนี้ก็ไม่กล้าจะทำบาปเหมือนกัน เพราะงั้นก็พวกที่ไปรักษาศีลทำทานอะไรต่ออะไรพวกนี้ ก็บางทีก็กลัวตกนรกก็ไปทำกุศลเพื่อจะได้ไม่ตกนรก นักปราชญ์ทั้งหลายเรียกว่าอสันนเหตุแห่งศีลนะคะนี่ลักษณะของศีลท่านอธิบายมาแล้วและอะไรล่ะเป็นเหตุให้เกิดศีลก็คือหิริโอตปะความละอายต่อบาปความกลัวบาปนี่แหละเป็นเหตุให้เกิดศีลถ้าศีลเกิดจากเหตุนี้แล้วก็ศีลนั้นมีอานิสงส์มากศีลเกิดจากโลภก็ได้นะ ตายแล้ว ทำอย่างนี้แล้วใช่ไหม รักษาศีลแล้ว เราจะได้เกิดไปชาติหน้าจะได้เป็นคนร่ำรวย เราต้องการจะได้เป็นคนมีความสุขมีอำนาจรูปร่างจะสวย ก็สีเลนะ สุคติงยันติ พอจบแล้วพระท่านต้องให้ศีลอย่างนี้ใช่ไหมสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติเป็นเหตุให้ได้พระนิพพานเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ เป็นเหตุให้มีความสุขอย่างนี้ เนี่ยสุดท้ายอานิสงส์ของศีลแล้วท่านบอกอย่างนี้เสมอทีนี้ถ้าเราถือศีลเพื่ออย่างนั้นนะ จะชื่อว่าเราถือศีล คือด้วยเพราะเหตุว่ากลัวบาป หรือเพราะเหตุว่าละอายต่อบาป นี่เราถือศีลด้วยความโลภใช่ไหม ใช่ไหมล่ะเนี่ยเราถือด้วยความโลภนะเราโลภเราต้องการเนี่ยคล้ายๆกับเราฝากธนาคารไว้เราเกิดชาติหน้าเราจะไปเบิกเอาแล้วมีกำไรมากด้วยอย่างนี้นี่เราถือศีลด้วยความโลภนะ ศีลเนี่ยไม่บริสุทธิ์หรอก ศีลนี่ไม่บริสุทธิ์นะ ไม่แล้วไอ้ความโลภนั่นอ่ะเป็นกุศลและเป็นอกุศล เป็นกุศลใช่ไหมเอ้ยเป็นอกุศลใช่ไหมนี่เพราะอย่างนั้นถ้าเราบอกว่าถ้าจะมีคนบอกว่าเอ้ยทำบุญทำทานทำไม ทำแล้วมันไม่ได้อะไรหรอก ดาวไม่เงียบ ชาตินี้ชาติหน้าใครจะไปรับที่ไหนกัน เนี่ยเชื่อไปบ้าๆงมงายไปอย่างนั้นเองอ่ะใช่ไหม ถ้ารู้สึกมีความเข้าใจอย่างนี้แล้ว ไม่ทำหรอกบุญ ใช่ไหมไม่ทำอ่ะไม่ทำบุญหรอกจะไปถือทำไมล่ะศีลเสริญที่ไหนมีอ่ะอานิสงส์ชาติหน้าชาติโน้นอะไรก็ไม่มีอย่างเงี้ยเราจะไปต้องนั่งถือศีลอดข้าวอะไรทำอะไรไม่ต้องทำ ไม่ทำกุศลเมื่อไปทำกุศลแล้วอะไรจะเกิดขึ้นพื้นของเราที่ประจำอยู่เนี่ยกุศลในท่านบอกเป็นแขกนะ เป็นแขกนะจะ เกิดขึ้นชั่วคราวก็เหมือนกับแขกมาเยี่ยมบ้านเราชั่วคราวเท่านั้นเองอะ แล้วเขาก็กลับไป และอะไรล่ะที่อยู่ประจำอะคืออกุศล อกุศลนี่อยู่ประจำ เป็นเจ้าของบ้านเลย นานๆกุศลมาก็ เกิดขึ้นทีก็รับแขกอย่างนี้ก็เราพิจารณาดูกันแล้วกันมาวันหนึ่งวันหนึ่งอะจิตใจเราน่ะเป็นกุศลมากหรือเป็นอกุศลมากตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาจนหลับ24 ชั่วโมงเนี่ย เราก็ต้องอยู่บ้านเนี่ย มากใช่ไหมเพราะเป็นเจ้าของบ้านนี่เราก็ต้องอยู่ที่บ้านเนี่ยมากเป็นประจำเนี่ยเพราะงั้นกุศลน่ะเป็นแขกเท่านั้นเองไม่ใช่ง่ายๆนะคะเพราะงั้นการทำบุญเนี่ยถ้าหากว่า เนี่ยไม่มีปัญญาคือไม่รู้เหตุผลหรือไม่ได้ศึกษาใช่ไหม ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เข้าใจว่าทำอย่างไรมีอานิสงส์มากทำอย่างไรมีอานิสงส์น้อยอย่างนี้แล้วแล้วก็ ทำบุญก็ ยากเหมือนกันนะที่จะได้บุญ เพราะไม่เข้าใจทำนี่ใช่ไหมฮะตัวก็มนสิการทำความเข้าใจไว้ไม่ถูกเวลาทำบุญน่ะ ถ้าอย่างนี้แล้วก็ลำบาก บางทีก็ทำบุญมาก ได้อานิสงส์น้อยก็ได้ ทำบุญน้อยได้อานิสงส์มากก็ได้ อานิสงส์นี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่จิตใจ อยู่ที่ความเข้าใจอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่ศรัทธาค่ะ แท้จริงในเมื่อหิริโอตปะละอายแต่บาปกลัวแต่บาปมีอยู่แล้ว ศีลก็บังเกิดมีเช่นเรากลัวบาปเนี่ยเราไม่ต้องไปสมาทานหรอกฮะ เรากลัวบาปใช่ไหม เราก็ไม่กล้าฆ่าสัตว์ เป็นศีลไหม ก็เป็นศีลใช่ไหมเพราะงั้นเพียงละกลัวบาปและละอายต่อบาปเท่านั้นถือว่านี่ศีลกันตั้งขึ้นแล้วใช่ไหมเราก็ไม่ล่วงศีลเราจะไปล่วงไงเพราะเรากลัวบาปนี่ ศีลก็บังเกิดมีศีลก็ตั้งอยู่ นี่พระงานหิริโอตปะเนี่ยสำคัญนะคะ เมื่อหิริโอตปะ ละอาย แต่บาป กลัวแต่บาปไม่มีแล้วศีลก็ไม่ได้บังเกิดมีศีลก็ไม่ได้ตั้งอยู่ แปลว่าไม่มีอ่ะเพราะเหตุไม่มีแล้วศีลนี่เป็นผลจะมีได้ยังไง เพราะเหตุการณ์ดังนั้น ศีลจึงมีหิริและโอตปะเป็นอาสันนเหตุแปลว่าเป็นเหตุใกล้ ที่จะให้เกิดศีลนะอาสันนะใกล้ เป็นเหตุใกล้ของศีล ลักษณะและกิจและผลและอาสันนเหตุลักษณะของศีลและกิจของศีล คือรสที่อธิบายเมื่อกี้นี้นะคะ และผล และอาสันนเหตุ แห่งศีล แปลว่าลักษณะของศีล กิจของศีล แล้วก็ผลอานิสงส์ของศีลแล้วก็เหตุที่จะให้เกิดศีลนี่ไงเนี่ยลักษณะและกิจและผล ผลนี่หมายถึงอานิสงส์นะ และผล และอาสันนเหตุคือเหตุใกล้ที่จะให้เกิดศีลบัณฑิตพึงรู้ด้วยพระบาลีมีประมาณเท่านี้ ในปุจฉาถามว่า จริงอานิสัง อานิสัง อานิสังอะไรแล้วก็ศีลนั้น มีสิ่งดังลือเป็นอานิสงส์นะนี่ถามอีกท่านถามว่า เนี่ยอานิสงส์ของศีลน่ะคืออะไรนะ อาจารย์วิสัชนาว่าศีลนั้นมีกิริยาที่จะได้กอบซึ่งคุณเป็นอันมากท่านก็แสดงว่าศีลนี่นะมีคุณมากนะ คุณกับ อานิสงส์กับผลเนี่ยเหมือนกันนะ อวิปปิสาร อาทิอานิโขปนานันทะ คือว่า ดูก่อนภิกษุชื่อว่าอานนท์ ศีลทั้งหลายนี้ เป็นธรรม อันไม่ได้มีโทษ มีความระลึกถึงกรรมแห่งตนที่รักษาศีล เป็นธรรมอันนักปราชญ์ไม่พึงติเตียน ไม่พึงติเตียนได้เป็นประโยชน์ในอานิสงส์นะคะและมิได้เดือดร้อนกินแหนงเป็นอาทิ คือว่าไม่ต้องกลัวละ ใครเขาจะ ลือข่าวทุจริตอะไรกันที่ไหนนี่เขาจับกุมกันอะไรอะไรเขาสงสัยอย่างเงี้ย เราก็ไม่เคยกลัวเลย นี่แหละเขาสงสัยว่า นี่แหละเดี๋ยวนี้ เขาจะมาสงสัยเราว่าเขาจะมาจับเราเป็นคอมมิวนิสต์ละมังอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะสงสัยเรานะเราทำอะไรเรามีประชุมเราอะไรการอะไรใช้เงินใช้ทองหรือผู้ที่มีเงินมีทองบ้างแต่ผู้นั้นบริสุทธิ์เป็นผู้มีศีลเนี่ยไม่กลัว ไม่กลัวที่จะว่า เดี๋ยวเขาจะมาหาว่าเราเป็นคอมมิวนิสต์หรืออะไรแต่อะไรนี้ไม่มีไอ้ความหวาดเสียวไอ้ความ หมายถึงว่า ขลาดกลัวนะคะมีเรื่อง ที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้เรื่องอะไรทุจริตของเรา ไม่มีเพราะงั้นไม่กลัวเลยไอ้ผลของอานิสงส์อานิสงส์ของการทุจริตคือผลของการทุจริตนั่นแหละไม่มีเลย ที่จะเราจะกลัวไม่มีเราสบายใจเราตกใจ แม้เขาจะ บางคนน่ะก็ถูกจับไปเหมือนกันไปโรงพักไปให้การนะแต่เขาไม่ตกใจเขาไม่เคยกลัวเพราะเขาสุจริตใช่ไหมคะ แล้วก็ นี่ มิได้เดือดร้อนกินแหนงเป็นอานิสงส์นะคะใช่แต่เท่านั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ตรัสพระสัทธรรมเทศนาอันอื่นอีกเล่าว่า ปัจจิเม คะหะปะตะโยอานิสังสาดูก่อนคหบดีทั้งหลายอานิสงส์ห้าประการนี้มีแก่บุคคลอันมีศีลท่านยกมาห้าอย่างนะคะ มากเหลือเกินแต่ว่าเอาเพียงห้าอย่างเท่านั้นทั้งหมดน่ะ โดยอเนกประการก็จะไม่เกินไม่นอกเหนือไปจากห้าอย่างนี้ อานิสงส์ห้าประการนั้นเป็นอย่างไรเป็นดังลือท่านว่างั้น ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย บุคคลในโลกนี้มีศีลรักษาศีลบริบูรณ์บุคคลนั้นย่อมจะได้กองสมบัติเป็นอันมากบังเกิดขึ้นแก่ตนเพราะตนมิได้ประมาทนะอานิสงส์นี้เป็นอานิสงส์เป็นปฐมที่หนึ่งคือว่าทำให้เรามีความสุข ซื่อสัตย์อาจจะร่ำรวยเช่นอย่างว่าถ้าเราเขารู้ว่าเรานี่เป็นคนมีความซื่อสัตย์อย่างเงี้ย เราจะลงทุนเราจะอะไรก็ได้ไปเขายืมเงินเข้ามานี่มีนะไม่ใช่พูดเราเปล่าๆนะเคยมีทีเดียวค่ะ เนี่ยอาจารย์นิด เดี๋ยวนี้แกก็ยังอยู่ โอ้แกลำบากยากจนมากนะคะเวลานั้นอ่ะแกลำบากยากจนมากทีเดียว แกก็ไปขอยืมจะขอยืมใครได้ ไม่มีดอกเบี้ย เจ้าของไม่เอาเลยดอกเบี้ย เนี่ยเพราะว่าสงสารว่าแกเป็นคนซื่อสัตย์ ทีนี้ก็ ขอยืมเงินเขา ซื้อสวนนั่นแหละเขาขายถูกมันติดกับของแกก็เป็นหมื่นๆแล้วค่ะเขาก็ให้โดยแกไม่ต้องเสียดอกเบี้ย มีก็มาผ่อนเก็บของสวนได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ไม่ได้ว่าอะไรเลยเจ้าของ พอ ก็เห็นจะถึงกุศลมาถึง ถนนมันก็ตัดผ่ากลางสวนแกเลย ผ่าไปเลยสวนเนี่ย ถนนจรัญสนิทวงศ์ ตัดผ่าแกทั้งสองซีกเลย แหมทีนี้แกก็ไอ้ซีกใหญ่นี่แกก็เอาไว้เหลือไอ้ซีกเล็กเนี่ยขายไป ใช้หนี้ใช้สินเขาหมดเลย เดี๋ยวนี้ก็เป็นคนรวยขึ้นแต่ก่อนเนี่ยนะแกไปทำงานอยู่ที่อำเภอแกใส่เสื้อนะไอ้เสื้อเนี่ยเสื้อดีๆน่ะ เสื้อดีๆน่ะใส่ไปแค่นั้นแหละ เอาไปไว้ที่อำเภอเวลาไปทำงานเนี่ยใส่ไอ้เสื้อขาดเขินอะไรไปแล้วไปพอไปถึงที่นอนก็ถอดเสื้อขาดเอาไอ้เสื้อดีที่ไว้เนี่ยที่อำเภอที่ลิ้นชักเอาออกมาใส่ท่านกลับมาแล้วก็ไอ้เสื้อดีนั่นแหละไว้แล้วก็ใส่มาเนี่ยค่ะความลำบากลูกตาไปโรงเรียนเนี่ยโถต้องไปเก็บไอ้ดินสอดินเสือเขา ไอ้ที่เด็กๆมันทิ้งตามไปขุนโรงเรียนน่ะ จะกินอะไรก็สองคนผัวเมียแต่ว่าวัดนี่มาเสมอนะไม่ขาดเลยสตางค์ขึ้นรถไม่มีถึงไหนถึงกันเดินกันไปผัวเมียนี่จะต้องไปกินกลางวันก็ปรึกษากันจะกินอะไรเราจะซื้ออะไรกินต้องกินไอ้ของที่มันอิ่มแล้วก็สตางค์ต้องน้อยด้วย เนี่ย แกน่าสงสารมากค่ะเนี่ยแกก็เป็นคนมีศีลอุโบสถแกต้องรักเสมอ เนี่ยทีนี้เนี่ยเราก็เลยเห็นว่าอานิสงส์ของแกเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นคนรวย แต่แกก็ใจดีนะรวยแล้วใจดี คล้ายๆกับว่าแกจะสร้างบารมีแกจะเป็นพระพุทธเจ้าด้วยแล้วก็ถ้าเวลานี้นะคะ ถ้าเวลานี้ก็ อย่างนี้น่ะ ก็เห็นยากทำไมถึงเห็นยากมีน้อยเพราะคนที่จะถือศีลหรือทำกุศลด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ยมันก็มีน้อยมันเป็นอย่างนั้นโดยมากก็ทำเป็นอัตตาธิปไตยทำเพื่อตัว ทำเพื่อโลกความนิยมทำตามโลกอะไรเงี้ยธรรมาธิปไตยเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทำยังไงทำยังไงเป็นอัตตาธิปไตยทำยังไงเป็นโลกาธิปไตยทำยังไงเป็นธรรมาธิปไตย ก็เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ามันก็แม้แต่เพียงคนจะเข้าใจอย่างนี้เราจะได้ ถ้าเวลาทำกุศลน่ะจะให้จิตใจตั้งอยู่ในที่ไหนอย่างนี้มันก็ลำบากนะลำบากเต็มทีแล้วอย่างนี้ ก็หายากอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้เห็นง่ายๆเวลานี้นะดูพระ ก็แล้วกัน ดูพระก็แล้วกัน พระน่ะท่านร่ำรวยมามีตึกมีลานอยู่มีกติอิฐานข้าวของในกติโอ้โหร่ำรวยบางองค์มีโทรทัศน์มีวิทยุมีอะไรอะไรต่างๆใช่ไหม ท่านได้มาเพราะอะไร เมื่อท่านมาบวชแล้วท่านร่ำรวยแล้วเปล่าไม่ร่ำรวยเลย แล้วก็ทีนี้มาบวชนี่มามีศีลใช่ไหม เพราะฉะนั้นล่ะ ดูสิคะ บางทีเราสู้ไม่ได้นะ มันทองเราเนี่ยสู้ไม่ได้แล้วทั้งนั้นล่ะ ความร่ำรวยของท่านน่ะมากนะ นี่เราเห็นถนัดที่ท่านยังเคยเตือนพระเสมอ เพราะฉะนั้นน่ะท่านอ่ะ ขอให้บริสุทธิ์ต่อพระพุทธเจ้านะอย่าทุจริตนะ ทุกอย่างเนี่ย ต้องระลึกถึงพระคุณที่เราได้รับอานิสงส์ชื่อเสียงเกียรติคุณอะไรต่ออะไรทรัพย์สมบัติทั้งหลายเนี่ยเพราะ ใครใช่ไหม อำนาจ ของพระพุทธคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าใครทุจริตต่อพระพุทธศาสนาบาปมาก เดี๋ยวนี้เราจะเห็นอยู่พวกเดียว เพราะว่าใครๆก็ทุกๆพวกก็ดูเหมือนจะว่าไม่มีใครมีศีลมากเท่าพระ ใช่ไหม ทุกคนละไม่ค่อยเราเห็นกันนะฮะเวลานี้ที่เรารู้เราเห็นกันก็คือพระนี่แหละมีศีลมาก เพราะอย่างนั้นพระนี่แหละรวยมาก รวยมากกว่าพวกเราจริงๆได้ พูดความจริงนะเป็นอย่างนั้นเพื่อจะให้เห็นอานิสงส์ของศีลนะ แล้วก็ นี่หนึ่งนะคะทำให้โภคทรัพย์นะฮะเกิด ทำให้ร่ำรวยได้ ดูก่อน <coughs> คหบดีทั้งหลาย บุคคลในโลกนี้ มีศีลรักษาศีลบริบูรณ์ บุคคลนั้นย่อมจะได้กองสมบัติเป็นอันมากบังเกิดขึ้นแก่ตนเพราะตนมิได้ประมาทอานิสงส์นี้เป็นอานิสงส์เป็นปฐมที่หนึ่งนะ <coughs> ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย บุคคลในโลกนี้ยังศีลให้บริบูรณ์ กิตติศัพท์กิตติคุณ อันสุนทรภาพไพบูลย์ของกุลบุตรนั้นก็ย่อมจะเฟื่องฟุ้งไปในทิศสานุทิศทั้งปวง